มาแล้วคอไอดี2ระบบ สำหรับใส่รถฝา4วาล์วทุกรุ่นไม่ว่า125หรือว่า110 i แล้วก็ คอตัวนี้ผมบอกไว้เลย ไม่มีใครเหมือนแล้วก็ไม่เหมือนใคร ก็คือว่าเป็นคอไอดีแบบ2ระบบระบบไหนบ้างมาดูกัน เนี่ยครับเป็นระบบเป็นปอดนะครับปอดก็คือว่าเรียกภาษากลางว่าช่องเก็บ ID ครับก็คือว่าเวลา ID มัน back กลับเข้ามาหา ไอใบวาล์วแล้วก็หลังช่อง port ของ ID ครับมันจะมีอาการแบบว่าสำลักน้ำมันนะครับในรอบต้น โดยเฉพาะสี่วาล์วนี่ต้องใส่เลยครับเพราะว่าอาการรถสี่วาล์วเนี่ยมันจะติดรอบสูงแล้วก็อาการรอบต้นอ่ะมันจะแบบว่ามีเสียงแบบเหมือนอะไรเดือดๆอ่ะเหมือนแบบน้ำมันหนาประมาณนั้นแหละถ้าใส่ตัวนี้เข้าไปอ่ะเวลา ID มัน back กลับเข้าไปในช่อง port ID อ่ะมันจะเก็บ ID ไว้ส่วนหนึ่งแล้วก็นำกลับมาใช้ใหม่ในรอบต่อไปก็คือตัวนี้ คือเร่งแล้วบอกเลยเร่งโคตรแบบติดมือไม่วอดเลยครับนี่ครับคอไอดี2ระบบก็คือว่าคอไอดีตัวนี้ใส่ได้ทั้งคาบูและก็หัวฉีดนะเพราะว่าเราทำคอยางให้2แบบก็คือแบบนี้มันเป็นคอยางแบบ2ชั้นนะ ไอตัวนี้สามารถใส่ได้ตั้งแต่คาบูที่เป็น N Pro ขวานปากแล้วก็สวมด้านหลังนั่นแหละไอพวก N Pro 32 33 34อะไรนะแล้วก็เคเหลี่ยมเริ่มตั้งแต่ปาก32ขึ้นไปจนไปถึงปาก38ก็คือว่าสามารถใส่ได้เลยเนี่ยเรามี option ก็คือมีลูกยางให้แบบนี้แล้วก็ อีกอันนึงเป็นท่าไม้ตายเลยก็คือเป็นคอไอดีสองทำไมที่ผมเรียกว่าคอไอดี2ระบบก็คือ1เป็นระบบคาบูแล้วก็เป็นระบบหัวฉีดด้วยที่ใส่ในรถคาบูฝาสี่วาล์วก็คือว่า ไงเนี่ยครับให้ดูเลยมันจะใส่ฝาครอบหัวฉีดแล้วก็ใส่หัวฉีดได้สมมุติว่าเราไงเราได้ไนโตรใช่ไหมเราได้ไนโตรเนี่ยเราก็ใส่หัวฉีดลงไปเลยแล้วต่อมอเตอร์ต่อปั๊มติ๊กต่อสวิตช์ต่อปลั๊กต่อระบบน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วก็สามารถฉีดตรงๆเข้าใบวาล์วได้เลยก็คือพอตัวนี้ผม ลืมบอกไปผมสร้างขึ้นมารอแล้วก็เจียร์แล้วก็แกะแบบแล้วก็ให้ทีมงานน่ะรอให้ ก็คือว่าจะได้ลักษณะตอนนี้เสร็จแล้วอยู่ในลักษณะแบบนี้แต่ว่า เรื่องขั้นตอนการทำผมขอไม่บอกนะแต่ว่าเป็นงานมือทั้งหมดครับยกเว้นเนี่ยกลึงปาดหน้าเนี่ยแล้วก็ตับเกลียวก็คือขึ้นกับเบลิ่งแล้วก็แต้มกลึงแล้วก็กลึงลูกยางเนี่ยต้นแบบผมให้ดูเลยเนี่ยต้นแบบจะอยู่ประมาณนี้เลย มันจะอยู่แบบตันๆนะสมมุติคนไหนไม่เอาหัวฉีดเนี่ยผมก็ไม่เจาะให้คนไหนไม่เอาปอดไอดีผมก็ไม่เจาะให้ก็แล้วแต่แต่ว่าที่ผมขายในชุดก็คือว่าผมจะให้ปอดไอดีไปด้วย ก็คือผมจะให้ปอดไอดีไปด้วยผมให้เป็นปอด NSR นะถ้าว่าคนไหนแบบไม่อยากเอาก็บอกได้ครับผมให้เป็นปอด NSR แล้วก็มีท่อแล้วก็มีกิ๊บ ถ้าคนไหนไม่เอาก็ผมขายแบบเนี้ย ส่งประมาณนี้แหละเลือกได้คือคอยางสองแบบว่าจะเอาแบบไหนก็คือแบบนี้แหละแบบคอปลาๆนี่แหละ850ก็คือได้แค่ที่ผมยกมาถือเนี่ยแค่นี้เลย แต่ถ้าว่า ยังไง ใครที่แบบอยาก option เสริมเนี่ยก็มีเป็นไฟเบอร์คาบูหรือว่าเป็นไฟเบอร์หัวฉีดหรือว่าบางคนเรียกว่าแผ่นเมกะไลท์ แผ่นเมกะไลท์ตัวนี้เดี๋ยวผมบอกสเปค ผมบอกสเปคเลย ก็คือช่วงความยาวอยู่ที่ 32.2 ประมาณนะโดยประมาณ แล้วก็ช่วงความกว้างอยู่ที่ 26.97 คือแผ่นเมกะไลท์เนี่ยหนาประมาณเนี่ยครับมันจะทนความร้อนได้สูงกว่าครับสูงกว่าที่เราไม่ใส่อะไรเลยเนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้คือผมลืมบอกอีกนิดนึงคือรูด้านในผมเจียให้เสร็จเรียบร้อยเลยครับแล้วก็ผมเก็บผิวเนี่ยเป็นงานแบบสวยๆเลยแล้วก็ตรงนี้ผมจะเจียแบบให้รับไปเลยครับคนไหนลูกอะไรสามารถบอกได้ครับก็ ส่วนมากอ่ะมันเป็นฝาสี่วาล์วใช่ไหมผมรู้สเปคแล้วแหละเนี่ยมันเป็นไอเมกะไลท์เนี่ยเป็นเบอร์2ที่เขาขายกันทั่วไปอ่ะแต่ถ้าใคร ซื้อกับผมก็ได้ครับผมจะขายแพงหน่อยครับคือ280แล้วคนไหนที่ว่าช่อง port เล็กนะช่อง port เล็กพวกลูก57เนี่ยก็คือว่าพอตัวนี้ใส่ได้ตั้งแต่ลูกพวกลูก57ที่เป็นฝาสี่วาล์วครับที่เป็นวาล์ว21 18อ่ะแล้วก็ไปถึง70มิลเลยครับคือใส่คอตัวนี้ได้หมดเลยทั้งคาบูแล้วก็หัวฉีด แล้วก็ คนที่อยากใส่พวกลิ้น CBR ลิ้นฟอร์ซ่า250เนี่ยเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูเลย ก็คือแค่เปลี่ยนกอยางใช่ไหมบางคน ยังไงนึกภาพไม่ออกใช่ไหม ก็ประมาณนี้แหละ เนี่ยครับบางคนนึกภาพไม่ออกเนี่ยไอ้นี่ลิ้นฟอร์ซ่านะลิ้นฟอร์ซ่าหรือว่าลิ้น CBR 250 300เนี่ยมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เลย เนี่ยถ้าคนไหนนึกภาพไม่ออกมันจะอยู่ลักษณะนี้เอาไปใส่พวกรถหัวฉีดก็คือใส่รถหัวฉีดก็ได้เปรียบก็คือว่าจะมีหัวฉีด2ตัวตัวแรกเนี่ยฉีดหลังใบวาล์วเต็มๆเลยแล้วก็ตัวที่2อยู่ตรงนี้ถ้าเป็นฟอร์ซ่าจะไม่มีนะถ้าเป็น250หรือ300มันจะมี ตำแหน่งหัวฉีดให้แล้วแต่เลือกเลยบางคนเอาไปใส่รถคาบูหัวฉีดนี่ก็ไม่ใช้นะหัวฉีดไอ้ฝาครอบเนี่ยผมก็มีขายนะคือว่า180 บาทแล้วก็หัวฉีดอ่ะหัวฉีดแต่งอ่ะร้านผมอ่ะ580ก็คือว่า ยังไงถ้าไม่เอาก็ไม่เป็นไรเพราะว่าตัวนี้ผมไม่ได้เจาะทะลุไปนะ ผมแค่ทับเกลียวมาให้เฉยๆมันจะอยู่ลักษณะแบบนี้เนี่ยอยู่ลักษณะแบบนี้เลยจะเอาไปไล่รถหัวฉีดรถคาบูหรือหัวฉีดเป็นหัวฉีดหรือว่าหัวฉีด บวกคาบูหรือคาบูบวกหัวฉีดคือได้หมดครับพูดเยอะก็อาจจะงงหน่อยครับเพราะว่าบางคน แบบเทพนะครับก็คือเอาไปใช้แบบ2ระบบฉีดไนโตรด้วย ก็คือว่าใช้ตัวนี้เลยบางคนแบบโอ้ยผมท้ายไม่พอเนี่ย รบกวนรีบซื้อเลยครับเนี่ยครับถ้าไปใส่รถคาบูก็เนี่ยครับใส่คาบูพวกเคใช่ไหม มันก็อยู่แบบนี้ใช่ไหมเราพอเราเร่งแบบเกือบสุดก็เร่งใช่ไหมเราก็ต่อระบบเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วก็คือว่าเราก็แค่ตามสวิตช์แล้วก็กดฉีดไนโตรเข้าไปเลยเอาแบบฉีดไปหลังใบวาล์วแบบเพียวๆเข้าไปเลยครับทีนี้แหละรอบท้ายมันจะเริ่มมาครับเพราะบางคนเนี่ยทำไมผมถึงทำคอตัวนี้มาก็คือขออีกนิดนึงก็คือจะอธิบายเลยเดี๋ยวผมพามาดู เนี่ยทำไมถึงต้องใช้คอตัวนี้เนี่ยครับมันมีปอด ก็คือมันมีปอดไงก็คือว่าเวลาเราเนี่ยสมมติว่าเราใช้กระเร่งแบบรอบต่ำๆประมาณนี้แหละก็คือว่าเร่งแล้วมันรถมันสะดุดแล้วมันหนาก็คือ รถคาบูก็แก้ยากรถหัวฉีดก็แก้ยากแต่ผมใช้ปอดที่ เรียกว่ากล่องเก็บไอดีก็แล้วกันมันจะเก็บไอดีไว้ใช้ในรอบต่ำๆก็คือเอาไปใช้ใหม่ในรอบต่อไปครับแล้วก็คนไหนอยากไล่ไนโต หรือว่าไล่ E85 ก็ได้ก็แล้วแต่ประยุกต์ก็คือจะใส่หัวฉีดแบบนี้อันนี้ผมใส่ไว้เฉยๆผมใส่ไว้เฉยๆก็คือว่าใส่ฝาครอบกับหัวฉีดไว้เฉยๆยังไม่ได้ต่อระบบแต่ว่าใครคนไหนอยากเอาไปไล่ก็คือได้เลยแล้วทำไมผมต้อง สร้างคอแล้วก็หันไป ด้านซ้ายก็คือเราหันหน้าไปด้านหน้าคือว่าคาบูมันอยู่ด้านซ้ายคือว่าเนี่ยครับตำแหน่งของการจูนอากาศแล้วก็ รอบเดินเบาเนี่ยไอตัวรอบเดินเบามันจูนง่ายครับแล้วก็ตรงนี้มันจะไม่ติดบังลมแล้วก็ไม่ติดบังโคลนนะก็คือว่าเราสามารถหาอะไรมาบังแบบบังได้เลยคือว่าน้ำฝุ่นไม่เข้าแล้วก็อีกอย่าง ถ้าเป็นรถคาบูใช่ไหมถ้าเราหันคอแล้วก็ใส่แป้นหมุนอ่ะใส่แป้นหมุนมันจะมีรอยต่อเยอะใช่ไหมมีรอยต่อเยอะมันไม่ดีอากาศมันแบบมันสะดุดอ่ะแล้วก็อย่างหนึ่งต้องระบาย เนี่ยครับท่อระบายถ้าเราหันคอมาอยู่ตรงกลางเนี่ยมันจะติดท่อระบายมันไม่สามารถเจาะได้ในรถคาบูนะ เนี่ยครับตำแหน่งมันอยู่แบบสวยๆเลยเนี่ยคาบูก็เป็นคาบูสี่เหลี่ยมปาก32นะแล้วก็เป็นปากแตรของผมไม่เหมือนกันแน่นอน แล้วก็ระบบน้ำมันเนี่ยมีก๊อกมีกองอันใหญ่เรียบร้อยเลย ก็เดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวจะมาสตาร์ทเครื่องให้ดูฟังเสียงนิดหน่อยครับเอาเรียกน้ำย่อยครับเดี๋ยวเอาทบทวนใหม่เรื่องราคาครับก็ ถ้าว่ายังไงใครซื้อคอยดี2ระบบพร้อมปอดเนี่ยก็คือ850ไม่รวมฝาครอบไม่รวมหัวฉีด แล้วก็น็อตนี่ผมอาจจะแถมไปก็คือแล้วแต่ใช้น็อตประมาณ1นิ้ว3ตัวผมอาจจะแถมไป ก็คือว่าถ้าเอาหัวฉีด480เอาหัวฉีดเพิ่ม480เอาฝาครอบด้วย180แล้วก็เป็นไอเมกะไลท์280แล้วก็ถ้าใครอยากได้เป็นไอเป็นไฟเบอร์หรือแผ่นเมกะไลท์ของเอเวอเรสก็250เหมือนกันเพราะว่าผมต้องพอกกาวแล้วก็เจียมันยุ่งยากครับเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน ก็คนไหนสนใจก็ สามารถทักมา เฟซหนึ่งได้เลยครับเป็นระบบโอนเงินครับรูปโปรไฟล์ รูปโปรไฟล์หล่อๆหน่อยครับรูปโปรไฟล์ TikTok ก็รูปเดียวกับ Facebook ครับหรือว่าคนไหน แบบไงคนหาไม่เจอก็กดลิงก์ใต้รูปโปรไฟล์ของ TikTok ก็ได้ครับมันจะเด้งมา หามันจะเด้งมาหาไอ้ Facebook นะครับ ก็คือหรือว่าจะพิมพ์ก็ได้ก็แล้วแต่สะดวกครับก็คือพิมพ์ว่าใหม่แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็แคมซิ่ง ก็คือของมีตลอดนะครับของผมจะสั่งทำมาเป็นทีละ10ชุด10คอ ก็คือคอเปล่าคอเปล่าก็คือ850พร้อมปอดคือ850ถ้าคนไหนจะเอาไปใส่คาบูใส่หัวฉีดหรือว่าใส่หัวฉีดใส่คาบูได้หมด สนใจก็ ทักมาได้ครับโอเคครับรู้เรื่อง